สวัสดีครับเด็กๆที่น่ารักทุกคนกลับมาพบกับเราเชแล้วนะครับในรายวิชาภาษาจีนทั่วไป ครั้งที่แล้วเราเรียนเกี่ยวกับ第二课第二课หรือบทที่2ที่มีชื่อบทว่า你好你好หรือสวัสดีกันไปแล้ว ครั้งนี้นะครับเราชื่อจะมาสอนนักเรียนทุกคนเขียนตัวอักษรจีนโดยนำเอาคำศัพท์ที่อยู่ภายในบทมาฝึกเขียนกัน ในครั้งก่อนเราชื่อได้พูดไปแล้วว่าการเขียนตัวอักษรจีนไม่ใช่ว่าใครอยากเขียนตัวไหนก่อนก็เขียนได้แต่มันมีกฎในการเขียนของมันซึ่งกฎเหล่านั้นเราเรียกว่า笔顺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 หรือลำดับขีด ลำดับขีดก็คือขั้นตอนการเขียนอักษรจีนแต่ละขีดแต่ละขีดแต่ละขีดครับเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับนักเรียนว่าคำศัพท์ตัวแรกที่เราซื้อนำมานี้จะมีลำดับขีดเป็นยังไงสำหรับตัวแรกนะครับนั่นก็คือหนี หนีแปลว่าอะไรนะ对了คุณเธอใช่ไหมสำหรับคำว่าหนีนะครับ笔顺ของเขาก็คือ ดังนี้เลยเรามานับกันนะครับว่ามีทั้งหมดกี่ขีด一二三四五六七มีทั้งหมด7ขีดครับตามนี้เลยนะครับ ดูนะครับนักเรียนเดี๋ยวเราจะมาเริ่มจากขีดแรกกัน ขีดแรกจะเป็น1 2 3 4 5 6และ7ตามนี้เลยครับ1 2 3 4 5 6และ7ตามทันนะครับคำศัพท์ตัวต่อมาครับหอ หอแปลว่าดีสบายดีสวัสดีมาดูกันครับว่าหอมีทั้งหมดกี่ขีด เรามาช่วยกันนับนะครับ一二三四五六มี6ขีดนะครับหน้าตาก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะครับเรามาดูกันครับว่าเขียนยังไง เดี๋ยวเราจะเริ่มเขียนจากขีดนี้ก่อนนะครับ1 2 3 4 5 6อีกหนึ่งรอบนะครับ1ขีดเดียวกันนะครับ2 3 4 5และ6เห็นไหมครับนักเรียนมันเป็นไปตามกฎที่เราเคยพูดไว้แล้วเลยเขียนจากฝั่งซ้ายไปทางขวาเขียนจากด้านบนลงสู่ด้านล่าง ไม่ยากใช่ไหมครับตัวต่อไปเลยครับตัวนี้อ่านว่าเจ้า 早 เอ๊ะ早แปลว่าอะไรนะ เช้าตอนเช้านะครับลำดับขีดของ早มี一二三四五六มี6ขีดเหมือนกันครับดังนี้เลย1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5และ6ไม่ยากนะครับตัวต่อมาครับช่างช่างแปลว่าคำศัพท์คำนี้นะครับเมื่อแยกออกมาจากคำว่าเจ้าช่างช่างคำนี้จะมีความหมายว่าขึ้นหรือบนคำว่าช่างนะครับมีทั้งหมด一二三มีด้วยกัน3ขีดด้วยกันครับเรามาดูนะครับวิธีการเขียนนะครับ1 2 3 1 2 3เห็นไหมครับบนลงล่างซ้ายไปขวาตัวต่อมาครับเหลาเหลาคำนี้มาจากคำว่าเหล่าชื่อนะครับคำว่าเหลามีทั้งหมด一二三四五六มีทั้งหมด6ขีดดังนี้เลยนะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5 6อย่าลืมนะครับขีดนี้นะครับลงตะขอตวัดต่อเลยนะครับเมื่อมีเหลาก็ต้องมีชื่อมีทั้งหมด一二三四五六6ขีดเหมือนกันดังนี้นะครับ1 2 3 4 5 6 1 2 3 4 5และ6ไม่ยากนะครับต่อเลยนะครับหวานหวานคำนี้มาจากคำว่าหวานช่างแปลว่าตอนกลางคืนหรือตอนเย็นลำดับขีดทั้งหมดมี一二三四五六七八九十11มีทั้งหมด11ขีดครับเยอะใช่ไหมนักเรียนแต่อย่าเพิ่งท้อนะเรามาดูกันครับว่าเขียนยังไงขีดแรก1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และ11หนึ่งรอบนะครับ1 2 3 4 5 6 7 8 9 10และ11ตัวต่อไปครับเมินเมินคำนี้แปลว่าพวกเก่งมากครับลำดับขีดทั้งหมดของคำว่าเมินมี一二三四五มีเพียงแค่ 5 ขีดเท่านั้นนะครับ ดังนี้เลย 1 2 3 4 5 1 2 3 4 และ 5 ไม่ยากนะครับ ตัวนี้ครับ หนิน หนิน แปลว่า ท่านนะครับ มีลำดับขีดทั้งหมด ว้าว一二三四五六七八九十11มี 11 ขีดเหมือนกับคำว่าหวานเลยนะครับ เรามาดูกันครับว่าเขียนยังไง 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 และ 11 ครับ จ่าย จ่าย คำนี้แปลว่า อีก มีทั้งหมด一二三四五六มีทั้งหมด 6 ขีดด้วยกัน มาดูกันครับ 1 2 3 4 5 และ 6 คำต่อไปนะครับ เจียน เจียน มีทั้งหมด一二三四มีแค่ 4 ขีดนะครับ ส่วนตัวนี้คือตัวที่สมบูรณ์แล้ว วิธีเขียนดังนี้เลยครับ 1 2 3 4 1 2 3 4 ยากไหมครับนักเรียน ไม่ยากเลยนะครับ และนี่คือขั้นตอนหรือวิธีการเขียนคำศัพท์ทั้งหมดในบทนี้นะครับ นักเรียนต้องกลับไปฝึกคัด คัดแล้วนักเรียนต้องฝึกท่อง ดังที่เราจะชอบพูดไปทุกครั้งเลยว่า การเรียนภาษาไม่ว่าจะภาษาไหนก็ตาม นักเรียนต้องมีวินัยในการจดในการจำในการท่อง ทั้งหมดล้วนแล้วจะส่งผลดีต่อนักเรียนทั้งสิ้นนะครับ สำหรับวันนี้นะครับเราชื่อก็ต้องขอตัวลาไปก่อน เราชื่อหวังว่านักเรียนจะได้รับความรู้และสนุกกับการเรียนรู้ที่เราซื้อมอบให้นะครับ พบกันใหม่โอกาสหน้า สวัสดีครับ